สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เวลาเดิม 18.30 น.ของทุกวันในเรื่องการเกษตรนะครับ โดยวันนี้ผมจะพามาแนะนำวิธีการปลูกมะละกอ ที่ไม่ให้เป็นโรครากเน่าโคนเน่า และเพื่อนๆถามมาอีกโรคหนึ่งนะครับ คือโรคต้นมะละกอไม่ติดผลนะครับ คือติดดอกแล้วดอกก็ร่วงนะครับเพื่อนๆ เราจะมาแนะนำวิธีการปลูก และวิธีการรักษาโรครากเน่าโคนเน่า และวิธีการทำให้ผลมะละกอติดโดยที่ดอกไม่ร่วงนะครับ ตามมาดูกันเลยครับนะเพื่อนๆ เพื่อนๆคือเราจะมาแนะนำในการปลูก คือเมื่อเราซื้อต้นมะละกอมาหรือว่าเรานะครับ ปลูกขึ้นเองนะครับสำหรับต้นมะละกอที่เป็นต้นพันธุ์เล็ก ๆ แบบนี้นะครับ เวลาเราจะนำลงปลูกนะครับ เราจะต้องนะครับเพื่อน เมื่อเราทำการขุดหลุมปลูกต้นมะละกอ ในการปลูกต้นมะละกอนะครับ เราทำการขุดหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำนะครับ ต้นมะละกอลงไปก่อนที่เราจะนำต้นมะละกอลงไปปลูกนะครับ เราสมควรจะต้องนำปูนขาวนะครับ ลงไปฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้ออะไรครับฆ่าเชื้อราในดินก่อนนะครับ เพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านั่นเองนะครับเพื่อนง่ายๆเลยนะครับนะ เรานำปูนขาวลงไปคลุกเคล้ากับดินที่เราจะปลูกนั่นนะครับ เพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับปูนขาวนะครับเพื่อนๆ แล้วทำเลในการปลูกต้นมะละกอนี้นะครับ เพื่อนๆ ผมจะแนะนำเลยนะครับทำเลในการปลูกต้นมะละกอ สมควรจะต้องไม่อยู่ในที่ลุ่มนะครับ ที่น้ำขังจะไม่เป็นการดีเลยสำหรับต้นมะละกอ เพราะว่าต้นมะละกอนี้นะครับ เวลาที่เราปลูกไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดน้ำขังนะครับ รากของต้นมะละกอก็จะเน่า และก็จะตายไปในที่สุดนะครับนะ ง่ายๆเลยนะครับ ในการปลูกต้นมะละกอ แล้วนะครับ ต้นมะละกอนี้นะครับ เมื่อเราปลูกได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะติดลูกนะครับ แต่เพื่อนๆถามมาเยอะเลยนะครับ ในช่องของผมว่า เวลาปลูกต้นมะละกอไปแล้วนะครับทำไมต้นมะละกอถึงดอกเหลืองแล้วก็ร่วงไม่ติดลูก เพื่อนๆรู้ไหมครับ สาเหตุของต้นมะละกอนะครับนะ ง่ายๆเลยนะครับ ในการที่ต้นมะละกอนะครับ ดอกเหลืองไม่ติดผลก็เพราะว่านะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นที่โรคนะครับโรคของต้นมะละกอก็จะอาจที่โรคเชื้อราต่างๆนะครับเราก็นำปูนขาวนะครับนะไปโรยตามโคนต้นนะครับนะโคนต้นมะละกอหรือไม่อีกวิธีนึงนะครับเพื่อนๆก็นำนะครับ โดยการใช้เกลือแกงนะครับเกลือที่เราสำหรับในการใช้ภายในบ้านของเรานี่นะครับ1ต้น ต่อครึ่งถุงเล็กนะครับเพื่อนนะ100 กรัมนะครับนะต่อน้ำหนัก100 กรัมในการหว่านโคนต้นมะละกอนะครับเพื่อป้องกันโรค รากเน่าโคนเน่านะครับนะใบเหลืองในต้นมะละกอและทำให้ต้นมะละกอของเราดอกไม่หล่นด้วยนะครับแล้วก็ติดดอกออกผลได้เป็นจำนวนมากเลยนะครับในการปลูกต้นมะละกอนะครับในการปลูกต้นมะละกอนะครับเราจะต้องทำการใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นมะละกอบ้างนะครับ1เดือนต่อ1ครั้งก็ยังดีนะครับเพื่อนโดยเราจะใช้เป็นปุ๋ยเคมีก็ได้นะครับนะจะเป็นสูตรไหนก็ได้นะครับในการเร่งดอกและทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตแต่ผมก็จะใช้ส่วนมากจะเป็นปุ๋ย อินทรีย์ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นพวกน้ำหมักต่างๆนะครับผมก็จะใช้ส่วนมากนะครับก็จะเป็นพวกน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนะลดลาดไปที่โคนต้นของต้นมะละกอนะครับ1เดือนต่อ1ครั้งก็ยังดีนะครับนะเพื่อทำให้ต้นมะละกอของเราสมบูรณ์นะครับแล้วก็ลดน้ำ อาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้งก็ยังดีนะครับเพื่อบำรุงต้นมะละกอของเรานะครับ และคลิปนี้นะครับเพื่อนถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในคลิปการปลูกต้นมะละกอให้ติดดอกออกผลนะครับนะง่ายๆโดยที่ดอกไม่หล่นแล้วก็ปลูกแล้วต้นมะละกอของเรานะครับ ไม่ เป็นโรครากเน่าโคนเน่านะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้นะครับในการรักษาและป้องกันโรครากเน่าใบเหลืองในต้นมะละกอและอีกอย่างหนึ่งนะครับทำให้ต้นมะละกอดอกไม่ร่วงนะครับและติดดอกและออกผลก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผม